โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม motogp สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่า ตอนนี้เราก็อยู่ part ที่สองสำหรับรอบ คิว สอง ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะผม ไปรอบที่แล้วเรา ทำเวลาได้หนึ่งนาทีกว่านะ ผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> เอออันนี้ก็รอบ คิว สอง เราก็ต้องทำให้ดีกว่านี้นะ ไปเราเตรียมพร้อมเตรียมยงเตรียมยางอะไรมันดีกว่า น้ำมันน้ำมันอย่าให้ขาด อันเนี้ยก็มีตารางการแข่งด้วยนะนี่อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะแข่งเลย ไปครับลงสนามทำเวลาให้ดีที่สุด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ เด็กน้อยตาดำๆเพิ่งหัดทำคนนี้ด้วยนะฮะผม <laughs> ไปครับผมรอบนี้เราเอายางหน้ามาเป็นยางซอฟฮะ ยางหลังเราเอาเป็นยางมีเดียมครับ ไปครับผม เราต้องทำเวลาให้ดีที่สุดเราปรับ พี ดับเบิลยู อาร์ เป็นสักหนึ่งก็พอ สองดีกว่า <laughs> ไปครับผม เล่นแบบชิวๆครับไม่รีบ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอื่นก็เม้นมาฮะ จะพยายามหาเกมที่พอจะเล่นได้พอพอจะเข้าใจ ไปครับผม เข้าโค้งเนียนๆนี่แค่วอร์มนะเนี่ยยังไม่จับเวลาเลย ออกมาอันดับที่สิบหกครับผม เฮ้ยหลุดหลุด ครับผมอันนี้แค่วอร์มยังไม่จับเวลา จับเวลาเราค่อยเอาจริง Let's go let's go ได้เวลาเอาจริงของเราแล้ว จับเวลาแล้วผม ไอ้ยะ ได้อยู่ได้อยู่ดูว่าไม่เร็ว แต่รอบนี้บาน โห ไปครับเนียนๆโค้งนี้ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ เราเบรกเยอะเกินไป ไอ้ยาสงสัยง่วงฮะ เออ ช่วงนี้นอนนอน ก็เลยนอนให้อยู่บนสนามนี่เลย อ่า let's go แค่นี้ชิวๆฮะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเข้าใหม่ ต้องเข้าใหม่ ต้องเนียนๆหน่อย อ่าครับผม แหกแหกแหก โอ้ย ลื่นลื่นลื่น เราอยากแท็กด้วยนะครับผม ตะกี้ แล้วก็มันจะไม่นับเวลารอบนี้ นะครับ ต้องตามคันข้างหน้าให้ได้ฮะ เฮ้ย อันดับหนึ่งเฉย หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดทำได้ไงเนี่ย ตึงจัด เนียนๆครับ อ่า ไป แหกนิดนึง แหกนิดนึง let's go let's go จะตามคันด้านหน้าได้แล้ว โอ้โห อันดับแปด อันดับหนึ่งตามอันดับแปด เออ มาดิ จี้แล้ว จี้แล้ว โอ้ มันตกอันดับสิบเอ็ด เออ ดี เราอยู่อันดับหนึ่ง แซงครับผม บายบาย see you again อ่า ได้ได้ได้ รอบนี้ได้ ไปครับผม ไปฮะ รอบนี้โอ้โหโดนบวกเวลา จบเลย รอบหน้าเราเอาใหม่ครับ บวกไป หกจุดห้าหก วิ ศูนย์จุดดิ ไม่ใช่หกวินะ โอเคแหก ผมรู้อนาคต เออ เนียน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  อ่ะครับ let's go ใครด้านหน้าวะ อันดับที่อะไรเอ่ย สิบแปด เขาเพิ่งออกจากพีทฮะ มาครับ let's go เวลาดีอยู่ ต้องตามด้านหน้าครับ ต้องแซง ต้องแซง จะพยายามทำให้ได้หนึ่งนาทีสี่สิบหกนะครับผม จะพยายามทำให้ได้หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิ ไม่ยากหรอก มั้ง <laughs> นะครับ ว้ายแหก Let's go let's go จวดๆครับผม หนึ่งนาทีสี่สิบหกต้องเข้าแล้ว ต้องเข้าแล้วเนี่ย ต้องทำให้ได้ครับผม หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิ ได้ไหม ได้ครับผม หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิของเรา ดีฟมาแต่ไกลเลย ว้ายแหก ไปฮะ ไปฮะ ลองทำเวลาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อื้อหือแหกนิดหน่อย แหกนิดหน่อย โอ้โห ยางหน้าหมดแล้ว เหี่ยอีกแล้วว้าย โอ้โห Let's go ฮะ ต้องไปเปลี่ยนยางในพิษแล้ว เปลี่ยนทั้งสองเลย อื้อหือ โทษทีน้องรถพี่มันแรง ไปครับ ไปครับ เข้าพิษ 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 นี่ปล่อยจอยเลย ออโต้ ยางหน้าหมดเร็วมาก มานั่งเก้าอี้อันสุดที่รักของเรา นั่งคุยกับโค้ช แล้วก็มานั่งเลือกยางดีกว่า อู้ยางซอฟเรา ผมคิดว่าผมจะไม่เอายางซอฟลงแข่งนะ ใช้ไปให้หมดเลยวะ <laughs> ไปนอนเต็มถังไป โอเค มากันเลย อันนี้เราเกิดเริ่มแบบไม่ต้องออกจากพิษ ออกจากนี้เราก็จับเวลาเลย หนึ่งนาทีสี่สิบหกครับผมที่เราทำได้ มาจับเวลา เวลาในการแข่งรอบนี้เหลือแค่สามนาที มาครับ บานนิดหน่อย บานนิดหน่อย แล้วกลับมาได้ฮะ บานอีกแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่ เราห่างจากอันดับสองก็สองวิอ่ะ ก็เยอะอยู่ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ ถือว่าดี ถือว่าดี Let's go โค้งนี้ โค้งนี้ ตรงยาวครับ อาจมาเต็มที่ ขี้เต็มเกงใน อืมดีฟดีฟดีฟ จบรอบนี้น่าจะเข้าพิษนะครับผมเพราะว่า เหลือหนึ่งนาที ก็หมดรอบพอดีถ้าอีกรอบหนึ่งเข้าพิษเลยว่านั่งชิวๆเลย โอเคครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมให้ถึง สองร้อยซับไวๆนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ เด็กน้อยคนนี้ด้วยนะฮะผมอ่า ก็ เจอกัน part หน้าครับผมรอบสุดท้ายของการวอร์มเราก็จะลงแข่งเลย เจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ